มาเลยครับ มาดูกันว่าครับ ไปขอแนวทางกับโยมแม่ครับ โค้งสุดท้ายครับ โค้งสุดท้ายครับ โค้งสุดท้าย คงจะไม่ทันนะครับเนาะ เอาเป็นฮานอยมารวม ลาวสตาร์ ลาวสามัคคีก็แล้วกันครับผม นี่ครับ และรายวันครับ เอาเป็นรายวันนะครับเนาะ เอาลาวสามัคคี ลาวสตาร์ ฮานอยมารวมครับ สิทันอยู่ครับ ลาวพัฒนาก็คงสิทันอยู่ครับ มีบ่เนาะ ลาวพัฒนามื้อแลงครับ คือสิบ่มีนะครับเนาะ นี่นะครับ เบิ่งกันนะครับเด้อ 1/9/67 ครับผม 1/9/67 เอาเป็นรายวันครับ รอบแรกไปขอกับโยมแม่ได้ 2 ได้ 029 ครับ 029 ครับ ตั้งแต่มันออกลาวสตาร์ 20 ครับ ตั้งแต่มันออกวันที่มันออกลาวสตาร์ 20 ครับ ไปขอกับยายครับ มันออกมื้อนั้นมันออก 20 นะครับ มื้อนี้ครับ เช้านี้ไปขออีกครับ จุดธูปขอยายได้ 290 เบิ่งดูครับ ได้ตัวเดียวกันล้วนๆ ครับ บัดนี้ ได้ตัวเดียวกับยายเลยครับ เบิ่งนะครับ ได้ตัวเดียวกับที่ไปขอรอบแรกครับ มหัศจรรย์บ่ครับ เหลือเชื่อเกิดขึ้นแล้วครับ ได้เลขตัวเดียวกันนะครับเนาะ อาจจะเป็นนั่นก็ได้ครับเด้อ อาจจะเป็นทีมงานของรายวันก็ได้ครับ ซุมื้อทีมงานของรายวันหมานครับ หมานคักหมานแน่นะครับเนาะ เข้ามื้อละหลายๆ รอบนะครับเนาะ ก็สาธุ สาธุครับ ทีมงานของรายวันนี่ โอ้ เข้าคักซุมื้อนี่ครับ นี่นะครับ นะครับเด้อ รอบแรกไปขอได้ 029 ครับ รอบสองไปขอได้ 290 ครับ ขอแนวทางโยมแม่ครับ เข้าดีเข้าจัง เข้าได้เข้าดีอีหลีครับ ลืมครับเด้อ ชอบก็เอา บ่ชอบก็บ่เอา บ่ได้ว่ากันเนาะครับเนาะ นี่นะครับเด้อ เอามาดูนี่ครับ มาดูที่นี่ รายวันวันที่ 2 ของวันพรุ่งนี้ครับ มื้อนี้เบอร์วันที่ 2 ครับ ของ อ.ดงนาเพลินครับ ลาวสตาร์ฮานอยมารวม ลาวสามัคคีฮานอยพัฒนา ลาวสามัคคีฮานอยมารวม ลาวสตาร์ ลาวสตาร์ฮานอยมารวม ลาวสามัคคี ฮานอยสามัคคี ลาวสามัคคี ครับผม ลาวสามัคคีก็มีนะครับเด้อ 024 024 24 04 02 ครับ มื้ออื่นนี่ครับ มื้ออื่นนี่ครับ บ่แม่นมื้อนี้ครับ มื้อนี้ ตัวกันมี 54 60 50 ครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ นี่ครับ เอา ทำบุญด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ โทร 0610827735 โทร 0610827735 แค่นั้นเองครับ ได้คุยกันเลยครับ มานะครับ วันที่ 2 ของเรานะครับ อย่าลืมนะครับ ลาวสตาร์ฮานอยมารวม ลาวสามัคคี ลาวสตาร์ฮานอยมัดรวม ลาวสามัคคี แล้วก็นอยสามัคคี นอยพัฒนา ลาวสามัคคีครับผม อย่าลืมนะครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับผม นี่นะครับ เอา เอา ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันครับ มาแล้วครับ บัดมาดูวันที่ 2 ของน้องแมวครับ วันที่ 2 ของแมวน้อยมานะครับ มีสองอย่างครับ วันที่ 2 ของแมวน้อยครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันครับ มานะครับ วันที่ 2 ของแมวน้อยครับ นะครับ นี่ครับ วันที่ 2/9/67 วันที่ 2/9/67 ลาวสตาร์ฮานอยมัดรวม ลาวสามัคคี ฮานอยพัฒนา ฮานอยสามัคคี ลาวสามัคคีครับผม ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับเด้อ บ่ได้ว่ากันครับ นี่นะครับ เอา วันที่ 2/9/67 วันที่ 2/9/67 ครับผม ลาวสตาร์ฮานอยมัดรวม ลาวสามัคคี ฮานอยพัฒนา ฮานอยสามัคคีครับผม ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ นี่นะครับ เอา 956 965 965 65 96 95 ครับ วันที่ 2 ครับ ตัวกันมีสวยมากครับ 62 99 92 ครับผม แมวน้อยครับผม แมวน้อย ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ แนวทางของน้องแมวครับ นี่นะครับ เอา นะครับเด้อ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันครับ บ่ได้ว่ากันครับ ชอบคำไหนครับ ชอบตัวไหนรักตัวไหนครับผม ดูได้เลยครับ บ่ได้ว่านะครับเนาะ มาแล้วครับ วันที่ 2/9/67 ครับ รายวันล้วนๆ มัดรวมครับผม 965 65 96 9 ครับผม มี 9 แล้ว 9 มื้อนี้วันหยังหื้อหนด เดี๋ยววันจันทร์ครับ ว่าจะขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับเด้อ มาดูครับ มาดูกัน ครับ วันที่ 3 วันที่ 3 อาจมีลาวพัฒนาครับผม ดูเลยครับ วันที่ 3 อาจมีลาวพัฒนานะครับ นี่ครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันเลยนะครับ วันที่ 3 ครับผม วันที่ 3/9/67 ครับ ยาวไปเลยครับ วันที่ 3/9/67 อาจมีลาวพัฒนาครับผม ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับผม วันที่ 3 ครับผม นี่ เอา ครับ วันที่ 3 เนาะ อาจจะมีลาวพัฒนาคือว่าหั่นล่ะครับ ลาวสตาร์ฮานอยมารวมมาสามัคคีฮานอยพัฒนาครับผม 934 34 93 94 ครับผม ตัวกันมี 84 63 8 89 ครับผม มานะครับ แมวน้อยครับผม ช่วยทำบุญด้วยนะครับ ซื้ออาหารให้น้องแมวครับผม เยอะครับ น้องแมวเยอะอยู่ที่วัดครับ นี่นะครับ เอา ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับผม น้องแมวเยอะครับ มาดูอีกครับ ลาวพัฒนาครับผม มาอีกแล้วครับ วันที่ 3 วันที่ 3 คงจะมีลาวพัฒนาครับ ของ อ.ดงนาเพลินครับ น้องแมวไปแล้วครับ น้องแมวไปแล้วครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับผม นี่ครับ มีลาวพัฒนาด้วยครับ 135 35 13 15 ครับผม ตัวกันมี 85 57 78 ครับผม ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ วันที่ 3 ครับผม ของ อ.ดงนาเพลินครับ น้องแมวผ่านไปแล้วครับผม น้องแมวผ่านไปแล้วนะครับเนาะ อันนี้ของทีมงานของ อ.ดงนาเพลินครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ โอ้ย ไผนี่จู ไผนี่ นี่ครับ เอา นะครับ แล้ว เป็นหยังเนาะบาดนี้ บ่จ่ายซะบ่ฮะนี่